โอเคก่อน โอเค โอเค โอ้ แล้ววันนี้เราไป ไปช่วยพี่นกฮูกให้กลับบ้านใช่ไหมครับ พี่นกฮูกอ่ะ ใช่ไหม นั่นน่ะ อยู่อยู่ใกล้ๆวินเลยพี่นกฮูกอ่ะ ใช่ไหม โอเค ไปเร็ว อีกรอบ อีกรอบ เร็ว เร็วอีกรอบ
วันนี้มาไหนนะ
มาดูหมอหมอ
อ่าที่ มูล่าฟาร์ม
ไม่เราจะไปปล่อยนกฮูกใช่ไหม
วันนี้เรามาปล่อยนก
นกฮูกมาบ้านเราเมื่อกี้บอกว่าให้ให้พามาหน่อยจะกลับบ้านใช่ปะ
ไปนกฮูกกันเย้ วันนี้เรามา ป้าเรามาดูประวัติมูล่าฟาร์มนะ เรียนรู้เรื่องปศุสัตว์อินทรีย์นะคะ เฮ้ไปดูมามากันจะดูควายป้า
ไหน
อันนี้เป็นแพ็กเกจมูล่านะ มีนมมูล่าคือนมอะไร ควายนะคะ ของกิจกรรมกรมอาหารสัตว์สามใบ
นี่กิจกรรมเด็กทั้งนั้นเลยใช่ปะ
เออ อ่านก่อนอ่านอ่านก่อน ปลูกผักเลือกกิจกรรมปลูกผักตำไปขี่ไปขี่ม้าม้าป่ะไปขี่ม้าโยกกับป้าป่ะ อือ ถ้ากลัวอะไรมันทำจากไม้ลูกมันเลยเป็นสีเลยสีแบ๊
Uh-oh.
ใช่ไหม ไหม นี่ไงม้ามาแล้วป่ะ
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog.
The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse.
และแห่งเดียวในประเทศไทย มินิมูร่าห์ฟาร์มอยู่บนพื้นที่ สิบห้า ไร่ โดยจำลองกระบวนการเลี้ยงควายนม สายพันธุ์มูร่าห์มาจากมูร่าห์ฟาร์ม หรือฟาร์มแม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาว ห่างจากมินิมูร่าห์ฟาร์มประมาณ หกสิบ กิโลเมตรค่ะ เป็นต้นทางการผลิตหัวอาหารให้กับสัตว์ หรือกิจกรรมการแปรรูปนมควายต่างๆ และไม่เป็นอันตรายกับน้องๆ เพราะเรามีการฝึกสัตว์ทุกตัวให้คุ้นเคยกับมนุษย์ และมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี โดยมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์ม ดูแลสัตว์ทุกตัว มูร่าห์ฟาร์ม คือฟาร์มควายนมสายพันธุ์ เช่น
เอ๊
กิจกรรมทำไอศกรีม
ได้พี่เออนั่งรถไฟ
กิจกรรมทำพิซซ่า และกิจกรรมทำเนยแพนเค้กค่ะ
ไหนวินอยู่ไหนนะวินวินอยู่ไหน อยู่กับมาม่าใช่ไหมนั่งดูจับแน่นๆนะจับ
ทวีปยุโรป เช่น อิตาลี บัลแกเรีย เนื่องจากนมควายสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษในการนำมาแปรรูปเป็นชีส และโยเกิร์ตที่ได้คุณภาพ ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูร่าห์จะมีสีดำสนิท หากอาศัยอยู่ในเมืองหนาว ลำตัวจะมีขนสีดำ เขาจะนุ่ม บัลแกเรีย
นี่ไงวินนันดูมออะไร
เนื่องจากนมควายสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษในการนำมาแปรรูปเป็นชีส
มอมอนี่เยอะเลย
และโยเกิร์ตที่ได้คุณภาพ
นี่นี่ทางนี้ก็มีวิน เต็มเลย
Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o.
ร่างกายจึงสามารถดูดซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ที่ทำกิจกรรมปลูกผักกันนะคะมีกิจกรรมปลูกผักด้วย
เหมาะสำหรับน้องๆที่อยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโต
ถ้าใครมาทำกิจกรรมแบบนี้ก็ซื้อแพ็กเกจได้เลยนะคะที่ทางเข้า
และผู้สูงอายุที่ต้องการแคลเซียม เพื่อให้ร่างกายนำไปบำรุงกระดูกค่ะ
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะใครสนใจพาน้องๆมาทำกิจกรรมได้ส่วนรถไฟ
สวนผักออร์แกนิก
ถ้าเกิดว่า
เป็นแปลงผักสาธิตที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีในการเพาะปลูกเลย
ใครไม่ซื้อแพ็กเกจก็มาซื้อ ตอน เข้ามาข้างในเองก็ได้นะคะสามสิบบาทนะคะต่อรอบไม่ต้องเดินให้เมื่อยเล
ใช้แต่ปุ๋ยคอก และผลิตภัณฑ์จากมูลไส้เดือนที่เราผลิตเองภายในฟาร์ม ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงควายนมสายพันธุ์มูร่าห์ทั้งสิ้น
ยพาน้องๆมาดูมูล่าได้ค่ะ
เหรอ
โอ้ยคนละอันลูก ได้อันเดียวเราซื้อแค่ใบเดียว ซื้อมาใบเดียวแลกได้ใบเดียวลูก ตั๋วมาแลกได้นะ มา ทำยังไง มันดึงแรง
เออ เทเลย <laughs> เทเลย
อ่าหมดเลย หมดแล้ว ให้เดี๋ยวก่อนให้อ่ะนมวัวสามนมควายสามสิบบาทนะคะ
อืม โอ้โหแรงเร็วมาก Uh-oh.
หูดูมันดูดแรงไหม แรงไหม ดูดแรงไหม โอ้ดูดิควายน้องๆหิวอะไร
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง
หิวไหนแล้วไม่ยอมเลยเหรอลูกโอ้โห โอ้ โอ้จับปลาไว้จับปลาไว้เออ โอ้ โอ้ โอ้
ไปลูกพอแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้ยหมดแล้วนะคะควายควายน้องๆได้กินเน้นแล้ว
ไม่ไปซื้อต้นกระบองเพชรเหรอ เพียบเลยนะ นี่ไงไก่โมนี่ กระต่ายโมนี่กี่ตัว
ตัวกระต่ายนี้ตัวนี้
ตัวเล็กนิดเดียวเหรอ
ก็เป็นมันนี้อันนี้ นอนรวมกันเลย
โอ้นอนรวมกันเลย
ไม่มีเขามีแต่แบบนี้ สี่สิบห้าบาท ไอติมนมควายสี่สิบห้าบาทรสโอวัลติน ปั้นเองไหมลูก นี่มะนาวแกไปไหน คาโบนาร่าของใคร ของใคร อ่ะ อ่าเดี๋ยวหมาเทให้ใหม่ได้ไหม มายังพร้อมยังใครจะกินสปาเกตตี้ ไปเลยยังไม่ถึงไหนดี เล็กนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง กิน หูดูควันร้อนไหม ให้อีกินด้วยได้ไหม ไม่ได้ มาดู มาดูก่อนขอบคุณค่ะ เออเอาตังค์ให้เขาเอาไม่เอาดีไปตกปอกตกปอก ขอบคุณนะคะ ไปหนูไปไป ไป มาถือให้มา
โอ้นกฮูกไปกับนกฮูกกันไปลูก
ไปทางนี้ที่มือแรงๆ
ไป